กี่ไร่ตานี่
ไอ้นี่มัน9 ไร่
9 ไร่เลย นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะครับ นี่วิลเลจออกคุณตาเดี๋ยวมันมีคนถามอยู่ว่าคุณตา เขาสะสมอาหารแบบไหนตากี่เดือนถึงสะสมอาหาร
อ๋อ สะสม หลังจากเก็บลูกแล้วก็สะสมอาหารสักสองเที่ยวใส่ปุ๋ยให้กิน
ที่เราปลูกใหม่ๆมันต้องกี่เดือนปลูกตั้งแต่
อ๋อ
ลงปลูกเลยถึง
ประมาณ 7 เดือน
กี่เดือน 7 เดือน
7 เดือน
อ๋อเราก็ สะสมอาหารเลย
สะสมอาหารเลย
สะสมอาหารใช้ตัวไหนครับตา
ใช้13 3 21ปนไป กับปุ๋ยอื่น
13 13 21อ๋อ
เพื่อให้กิ่งมันแก่
เพื่อให้กินมันแก่ใส่กี่รอบครับ
ใส่สักสองสามรอบใส่
ใส่เยอะไหม
ไม่เยอะน้อย
อ๋อ
ใส่
13 13 21 21
จะเป็นสูตร15หรือสูตร16 3ตัวแล้วใส่13 3 21ปนไปหน่อย
อืม
ถ้าองุ่นเนี่ยเริ่มจะตัดแต่งปุ๊บ พอเริ่มจะใกล้แตกเป็นตุ่ม เดือยไก่อะ
ครับ
ทีนี้เราก็ใส่25 77กับ13 3 21 23 3 21ส่วนหนึ่ง25 77 3ส่วน
ครับ
แล้วหว่านเลยรับรองว่าไม่ออกก็ต้องออก
อืมมีอะไรบ้างมี13
มา
13 21ผสมกับ
25 77
25 77โอ้แล้วก็หวานใส่เลย
หว่านเลยหว่านเลยทุก3 วัน3 วันหว่าน3 วันหว่านหว่านนิดเดียวหว่านนิดเดียวฟิวฟิวฟิว
ทุกสะ อ๋อ หวานเออ
รดน้ำสักสองเที่ยวแล้วมันจะออก ไปเองเลย
มันจะแตก
ถึงว่าแตกมาไม่ออกเนี่ย เอาไปเชื่อก๋วยเตี๋ยวขึ้นได้เลย <laughs> เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวต้องออก
<laughs> ยังไงก็ออกใช่ไหมครับ
ยังไงก็ออก
โอ้ อย่างนี้เองเหรอ
เพราะว่าบวกปุ๋ยให้เป็นคลอไรด์
คอลายคืออะไรครับ
คือให้มัน ไอ้13 3 21ให้มาให้แก่
อ๋อ
และไอ้ตัว25 77มันเร่งให้แตกนะ
อืม
แล้วเมื่อไรก็ออก
เมื่อไหร่ก็ออกเลยยังไงก็ออก 100%
ออก 100%
การันตีคุณตาทำมาตั้งแต่2 สลึงกี่ปีนะคุณตาทำมา
โอ้ ทำมาตั้งอายุ15นะมันตอนนี้มัน70 กว่าแล้วนะ
50 ปีเลย50 กว่าปีแล้ว โอ้สุดยอดมากเอาแล้วที่
เลิกไปหลายเที่ยวเลิกไปปลูกทุ่งปลูกส้มปลูกนู่นปลูกนี่กันทุกว่าตอนผ่านมาหมด
เออ ครับ
ทำไปทำมาต้องกลับมาหาเล่นองุ่นใหม่
อ๋อเมื่อก่อนทำอยู่ที่วัง เรือนแพ้วใช่ไหมครับ
บ้านแพ้ว
โอ้เอาแล้วที่ว่าเขาฉีดสาหร่ายมันต้องจำเป็นไหม
โม่ไอ้เรื่องนี้ไม่จำเป็นเลย
สาหร่ายซะเลยนี่เหรอ
ทุกอย่างไม่จำเป็นถ้าหลายในตัวเพราะเชื้อราด้วยอะไรด้วย
อ๋อสาหร่ายนี่เหรอตัวเพาะ
องุ่นนี่ไม่ต้องใช้ยามากเราใช้ยาแบบ แค่น้ำเปลี่ยนสี
ครับ
ฉีดเล่นบ่อยๆฉีดเล่นบ่อยๆและอีกอย่างหนึ่งผิวมันจะไม่น็อก
อืม เอ้ย ครับครับ เทียมจะไม่น็อก
ผิวมันจะไม่น็อกยา
อ๋อผิว อ๋อผิว
เนี่ย
อ๋อแล้ว
ถ้าใส่ยาน้ำไปมากๆใส่ยาผงมากๆมันกัด
ม
มันกัดผิวมันกัดผิวนู่นมันจะให้อาการตอนนี้เริ่มสุก
ครับ
พอสุกแล้วมันจะแตกเลย เพราะว่าเบ่งผิวไม่ออก
อ๋อ ครับ
ผิวมันแก่น
มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ผิวมันแก่น
โอ
ฉีด้ยาน้อยๆบ่อยครั้งฉีดไปเรื่อยๆแล้ว
ฉีดยาตัวไหนครับฉีดยาตัวไหนครับ
ยาพวกกันราน่ะไอ้พวก
อ๋อกันรา
ยากันราทุกอย่าง
กันเชื้อราเนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อฉีด หาซื้อได้อยู่เนาะ
ทั่วไปเยอะแยะ
<laughs> กันเชื้อราอย่างเดียวแค่นั้นใช่ไหมครับ
การเชื้อราอย่างเดียว
โอ้เอาบ้าน
ถ้ามีหนอนเราก็ใส่ยาหนอน
นี่ ผสมไปด้วย
ถ้ามันไม่มีก็เราไม่สมควรจะใส่หรือก็ดูใส่งวดเว้นงวดสองงวดอะไรก็ว่าไป
ก็ไม่ได้ใช้ยาเยอะนี่เนาะตาเนาะ
ไอ้คนที่ทำไม่เป็นอ่ะมันใช้เกินประโยชน์มันเกินความต้องการ
อ๋อ
มันไม่มีอะไรก็ ไปดูใบมันถ้าองุ่นมันสมบูรณ์เนี่ยใบมันจะตรงกันเนี่ย
ครับ
NPK มันเข้ากันสนิทเนี่ยแล้วก้านมันจะตรงกัน
อ๋อ
แล้วสังเกต
ครับ
ไอ้ตัวที่ก้านเนี่ยกินยา ปุ๋ยมันกินสม่ำเสมอเนี่ยคือนี่อย่างเงี้ยกินสม่ำเสมอ
อืม ครับ
ถ้าหากไม่กินสม่ำเสมอมันจะไม่ตรงนี่จะเป็นอย่างนี้ ไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ อ๋อมันต้องเท่ากันทั้งหมดใช่ไหมครับ
ถ้ามันเท่ากันอย่างเงี้ย มันกินสม่ำเสมอ
อ๋ออิ่ม
คือมัน คือไม่ขาดปุ๋ย
ไม่ขาดปุ๋ยเนาะ
ถ้าขาดไปไม่กี่วันเนี่ยมันจะไม่ตรงกันแล้ว
ครับ
ใบไปหรือใบไหนไม่รู้ใบกำลังแตกไป
อ๋อ อืม
เรื่องสาเหตุมัน
คนมือใหม่ที่ปลูกก็คือต้องเลี้ยงต้นให้เขาใหญ่ก่อนใช่ไหมตา
ใช่ใช่
เลี้ยงต้นให้เขาได้ทรงได้
ใช่25 7 7 15 3 ตัว 16 3 ตัวใส่ไป
อ๋อ ห้าห้าสามตัว16สามตัว
ใส่น้อยๆบ่อยครั้งมันจะไปกองมันในโคนมันเลยนะต้องออกแบบห่างหน่อย
อืม
เหมือนกับคนนั่นน่ะมันเดินได้มันหากินเอง
<laughs> อันนี้ปลูกไม่ถึงเมตรประมาณเมตรหนึ่งนะตาเนาะ
อ๋อเนี่ยมันปลูกเอาสายพันธุ์เนี่ยดูไม่ใช่คนจม
ปลูก อืม
ไอ้นี่มันตกปีพอดีมันก็เก็บลูกเลย
ครับอ๋อตกปีพอดีเก็บลูกเลย
พอดี
อ๋อ
จะแต่ง7 เดือน
แล้วพักไอ้ตานี่ทำโรงเรือนนี่มันบ้านแถวภาคอีสานนี่ไม่ต้องจำเป็นต้องทำก็ได้มั้งเนาะ
คิดว่าน้ำค้างไม่มีไม่น่าจะต้องทำ ใช่ได้
ถ้าเกิดน้ำค้างไม่มีไม่ต้องทำก็ได้
ไม่ต้องทำก็ได้
อ๋อ
น้ำค้างมีมากนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
อืมแต่ว่าอยู่นี่มันเยอะน้ำค้างเยอะเราก็เลยต้องทำเป็นโรงเรือนเลยไหม
ใช่ใช่ใช่ทีนี้มันคนมันสมัยก่อนแล้วมันใครจะไปทำอ่ะตอนนี้ดำเนินเลย มันทำที่ไหนอะหลังคามีไหน
โอ้ดำเนินบ้านแพ้ว
มีที่ไหนหลังคา
เหรอโอ้จัดเต็มเลยโล่งเลยเนาะ
อย่างนี้มันคือว่าโดนฝนโดนอะไรมันสุกได้องุ่นในพันเนี่ย ไอ้พันไหนมันเล่นไอ้แบ็คโอปอเนี่ยมันเจอฝนไม่ได้มันจะแตก
อ๋อ
เดี๋ยวเลยทำโรงเรือนแล้วมันไม่แตก
อ๋อ
พวกองุ่นผิวเนื้อ แข็งอะไรเนี่ยผิวเหนียวอะไรเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำโรงเรือนก็ได้
อย่าง S48 นี่ได้ไหมไม่ต้องทำก็ได้
น่าจะได้เพราะผิวมันได้ใช้ได้
เราใส่มัดเหรอ เราใส่มัดเหรอ
ใส่มัดก็ได้
ไม่ต้องทำเรือนโรงเรือนก็ได้
ไม่ต้องทำก็ได้
โอ้โหนี่ประสบการณ์50 ปีนะครับของแท้
ก็มองดูผิวมันอะผิวมันอ่อนแอไหม ใช่อย่างไอ้พันเนี่ยไม่ต้องทำหลังคาอะไรเด็ดนะพันไหนจะ อะไร
พันธุ์อะไรครับ
ไอ้ อะไรแบบบิ๊กอะไรขอให้ปุ้ยเนี่ย
บิ๊กพาเลท อ๋อบิ๊ก
บิ๊ก พันใหญ่มันเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องทำโรงเรือนก็ได้พวกนี้ฝนตกก็ไม่แตกเนี่ย
ครับ โอ้ออกท่อแล้วเนาะ
โทษแล้ว
แล้วมีคนถามก็ว่าไอ้มันออกดอกแล้วมันไม่ติดผลติดลูกอ่ะ มันร่วงทิ้งมันเกิดจากอะไรตาอาหารไม่อิ่มอีก
มันไม่ใช่อาหารนี่มันเกี่ยวกับยาใส่ยาตัวไหนไม่รู้
ใส่ยาผิด
มันแก่
มันทำให้ดอกร่วง
ทำให้ดอกร่วง
อ๋อ
ทำให้ดอกร่วงอีกอย่างในการฮอร์โมนแล้วแต่มันคุณอนันต์ ไอ้มันมีคุณอนันต์ช่วงอาหารนะเหมือนกันนะ
คุณอนันต์โทษประหารเหรอ
ฮอร์โมนเนี่ยใครให้ไม่ผิดมันเกินไปหยดเดียวก็ต้องเททิ้งนะ
สลัดทิ้งเนาะ
มันเกินเราเทไปปุ๊บเนี่ย ถ้ามันเกินไปหยดเดียวก็ต้องเทน้ำทิ้งเลยนะ อย่าไปฝืน
ครับ ใช่ใช่เหมือนน้ำมันล้นแก้วใช่เนาะ
คุณอนันต์ ยกประหารเลยไอ้พวกนี้
โอ้ดีครับสวยปลูกแค่ เขาเรียกทรงอะไรแล้วแต่เราชอบใช่ไหมเขาเรียกตานี่
แล้วแต่เราจะชอบ
กิ่งขนงแขนงเราต้องเด็ดออกไหมตา
เด็ดออกเด็ดออก
ครับ
เด็ดออกเนี่ย
อ๋อ
เราก็พับไปฮะอย่าไปพับโดนตามัน
พับออกข้างนอกพับเข้าข้างใน
พับออก พับออกมา
หนวดเนินเนี่ยต้องกระตุกทิ้ง
แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่ความสะอาดของเรา
แล้วแต่อ๋อ
อย่างนี้
อุ้ยดอกสวยมาก
อย่างนี้
อ๋อหักขึ้นข้างบน
อย่างนี้มันทีแรกมันไม่เคยอัดปุ๋ยมัน ไม่ใส่ปุ๋ยตอนนั้นมันก็ออกเหมือนกัน15พวก15 25 77มันออกเหมือนกันแต่มันออกน้อยถ้าหากว่า25 77ก็13 3 21เนี่ย ออกมาก็ทั้งหนวด5ช่องก็เป็นได้เลยนะ
25อะไรนะ25 77
25 77
25 77ผสมกับ
13 3 21
13 13 21
ส่วนหนึ่งสมมติว่า25 77 3กระสอบนะ13 3 21 1กระสอบ สมมติว่านะ
อ๋อ ห้า ห้าในหนึ่งส่วนของ10อ๋อ
ใช่ แล้วก็หวานปลิ้วปลิ้วไปหน่อยเดียวทุก3 วัน
ครับ
รดน้ำเที่ยวที่สองเที่ยวที่สามรดหวานอีกแล้ว
กี่วันถึงเราทุน ประมาณกี่วันตาถึงทุน
เราบอกว่าไม่ไหวแล้วมันออกเยอะแล้วพอแล้ว
อ่า
เลิก
เลิกตัดเลยตอนนี้
ไม่เอาแล้ว
ตัดแต่งกิ่งเลย
ไม่ต้องตัดแต่งถือว่าช่อเราพอแล้วมันออกจนไม่ ออกจนเลี้ยงแทบไม่ไหวแล้ว
อืม
มันเรื่องของเรื่อง
เราตัดก่อนแล้วค่อยใส่หรือว่ายังไง
พอตัดแต่งเรียบร้อยแล้วพอแตกตุ่ม
ครับ
ตาไก่มันเริ่มปูดออกมาน่ะ
ครับ
ใส่เลย
อ๋อ
เริ่มปูดแล้วใส่เลย
แล้วก่อนที่เราจะ
มันมีปูดบ้างปลายอ่ะ
ตัด อ๋อ
เราก็เริ่มใส่แล้ว
ไอ้13 13 21นี่เหรอ
13 3 21 25 77 ใส่ไป
อ๋อเอาก่อนที่เราจะตัดแต่งกิ่งเราต้องใส่อะไรก่อน15
พวกนี้ใส่13ก่อน
13 13 21อ๋อ
แล้วก็มาเปิด ทางน้ำก็8 24
28
8 24 24
8 8 24 24 เปิดทางน้ำ
เปิดทางน้ำเปิด
ใส่ตอนไหนครับใส่ตอนไหนครับ
ก่อนตัดแต่ง5 วัน
ก่อนตัดแต่ง5 วัน
อย่าให้เกิน
โอ้ก่อนตัดแต่ง5 วันก็ใส่ตัวนี้
ลองตัดดูได้เลยถ้าหากว่าใส่13 3 21ตัดแล้วกิ่งองุ่นแค่นี้แล้วเราเป่าดูเลย จะไม่ออก
เป่าในช่ององุ่นนี่เหรอตัดแล้วก็เป่าดูเหรอ
เป่าดูเลยกิ่งมันเนี่ย
มันจะมีรูเหรอ
เอามันมี
<laughs> สุดยอดมาก
เป่าไม่ออกนะ
ฮะ
เป่าไม่ออกใส่13 3 21ถือว่ากิ่งแก่กิ่งตัน
ครับ อ๋อต้องเป่าให้ออกใช่ไหม
พอใส่8 24ปุ๊บ2 วันเป่าพรวดเลยอย่างเราคลุยเลย
ตัด อันนั้นดีใช่ไหมครับ
น้ำเปิดทางน้ำแล้วเปิดทางน้ำ
อ๋อเปิดทางน้ำอันนั้นเราตัดเลย
แล้วตัดแต่งเลย
อ๋อเราตัดดูแล้วก็เป่าดูเลยใช่ไหม
ไม่ต้องสมมติว่า เราให้ลองดู
อ๋อลองดู
ว่าปุ๋ยมันทำงานแบบไหน
อ๋อเขาเรียกว่าเปิดทางน้ำ
ยังปุ๋ยก็ทำสูตรไว้สูตรนั่นสูตรนี้ บางคนไม่รู้เอ้ยปุ๋ยนี่แพงซื้อมาใส่ องุ่นเลยชิบหายพวงเลย
<laughs>
นะ เพราะปุ๋ยตัวนี้มันปุ๋ยอะไรอ่ะ
ครับเราไม่รู้เนาะ
มันปุ๋ยผลิตผลหรือปุ๋ยทำไงถ้าองุ่นไม่งามอะไรไม่งาม ก็ใส่8 24ไป
8 8 24
8 24
8 8 2ตัวเนาะ อืม
ใส่ไปหน่อยปุ๊บมันจะเปิดทางน้ำ
ครับ เขาเรียกเปิดทางน้ำ
มันเปิดทางน้ำองุ่นก็งามอ่ะ
ครับอ๋อ
ถือว่ากิ่งมันตันต้นมันตัน
ครับ
ต้นมันตันมันจะดึงน้ำไม่ได้ แต่ใส่8
อืม
24ไปหน่อยๆด้วย
เปิดทางน้ำต้นสวยงามเลย
แล้วก็องุ่นงาม
โอ้
ไม่ใช่8 24บังคับให้บางคนก็บอกว่าบังคับไอ้นั่นไอ้นี่มันไม่ใช่มันเปิดทางน้ำ
อ๋อทางน้ำแล้วเขาจะออกผลดอก
พอเปิดทางน้ำปุ๊บเราก็ตัดแต่งภายใน5 วันเราก็ตัดแต่งแล้ว
อ๋อ
ตัดแต่งแล้วก็ทีนี้ก็ดูแล้ว
ครับ
พอตูมมันเดือยไก่
ตุ่มมันออกใส่13 13 21เลย
เดือยไก่แล้วก็ เอาปุ๋ยไอ้13 3 21กับ25 77ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลย อืม
ใส่แล้วเราบอกว่าโอ้โหมันออกจนไม่ไหวแล้วออกมา โอ้เรามองมืดแล้ว
อ่ะ
เลิก
ออกคือออกดอกออกอะไรเนี่ยเหรอ
ออกดอกเลย
โอ้พอเลยจบเลย
พอแล้วมันออกเยอะไปยิ่งใส่ไว้เดี๋ยวออกมาก็ทั้งหนวดแล้วนะ
โอ้นี่เหรอเขาเรียกสูตรจะทำให้ออกผลเยอะ
คือปุ๋ยนี่บวกไม่เป็นคลอไรด์
อืม สุดยอดมากครับนี่ใครฟังอยู่นะครับก็คอมเมนต์
ก็ไปสอนอยู่ไอ้นักวิชาการไอ้ตรง ไอ้ฟ้าประทานเนี่ย
ครับ
มันใส่ปุ๋ยใส่ยาเนี่ย มันดู ตามมาไอ้ฉลากใส่ตามนั้นก็เสียหมดดิ
อืม
เพราะยามันแก่มันเป็นน้ำมัน
อ๋อ
แหมเนี่ยตอนเนี้ยเจ๊งมาแล้วตั้งเลิก ขนาดไอ้คนควบคุมมาเป็นอาจารย์สอน
<laughs> ครับ
ของนักเกษตรอะ
<laughs>
แม่ด็อกเตอร์อนันต์อะ
อ๋อ
ไอ้ไม่รอดหรอกถามด็อกเตอร์อนันต์ไอ้การปลูกต้นไม้อะไรอะไรอะทำไงก็มาถาม เราบอกว่าเอ๊ะท่านเรียนมาท่านไม่รู้เลยผม ไม่ได้เรียนอ่ะอ้าวไม่เรียนทำไมรู้ ก็ท่านดูที่ต้นไม้เป็นไงไอ้ตอนได้ปลูกต้นไม้ปลูกมะนาวปลูกส้มปลูกอะไรแล้วแต่10 ต้นทำไมมันงามไม่เหมือนกัน เป็นเพราะอะไร
ครับ
ผมถามไงนะไม่รู้เรื่อง
อืม
นี่ตะวันมันคือทางไหนก็ให้ใบมันเนี่ย
ครับ
หลังใบมันไปรับตะวัน
อ๋อ ทำให้หลังใบไปรับตะวัน อ๋อ
บางคนก็ปลูกหงายเอาหลังใบเนี่ยไอ้ข้างล่างน่ะไปรับตะวัน
อ่า
โอ้โหกว่าจะแตกตั้งได้อีกก็ ใช้เวลาหลายวัน
เอาหลังมันคว่ำลงใช่ไหม <laughs>
เป็นเดือน ใช่